ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับที่มีรถยนต์ใช้ขนส่งสินค้า และคุณต้องการจะประหยัดต้นทุน วันนี้เรามียางแนะนำครับเดี๋ยวเรามาดูตัวยางกันเลย ยางที่เราแนะนำนะครับจะเป็นตัว MAXXIS รุ่น MA579 นะครับนี่เป็นยางสำหรับรถกระบะที่ใช้งานแบบทั่วไปนะครับ ดูลายดอกก็จะเป็นลายดอกแบบละเอียดนะเดี๋ยวดูตัวค่าสเปคยางกันนะ ตัวนี้นะครับที่ส่วนใหญ่ใช้กันเนาะจะเป็นตัวไซส์ 215 70 R15 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้ตัวผ้าใบ 8 ชั้นด้วย เพราะฉะนั้นแปลว่ามันจะใช้บรรทุกสินค้าได้เนาะนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้บรรทุกหนักเนาะสำหรับอย่างที่บอกใช้งานทั่วไปนะครับ โอเค ในส่วนของ งบประมาณนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เส้นละ 2,300 บาทเท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนยางกับเรา 4 เส้นนะครับ เราจะมีโปรโมชั่น แล้วก็มีบริการหลังการขายเนาะ ทั้งตรวจเช็คสภาพรถฟรี แล้วก็สลับยางฟรีตลอดอายุการใช้งานทุกหมื่นกิโลเมตรนะครับ เติมลมไนโตรเจนฟรีนะครับ ก็อย่าลืมสำหรับท่านใดที่สนใจจะให้ยางช่วยลดต้นทุนของธุรกิจคุณเนาะ สามารถเข้ามาดูตัวยางมาสอบถาม แล้วก็มาเช็ครถได้ที่ร้านนะครับ ยังไงเรียนเชิญครับ